สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะกับชัชนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอาร์เซน่อลครับกับหมายเลข 7 นะหลังจากที่จบ นัดที่เจอกับลีดไปนะเลข 7 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับอาร์เซน่อลนะตอนนี้นะครับนั่นคือเรื่องแรกครับมิเกลอาร์เตต้าครับก็สามารถคุมทีมชนะ 7 นัดรวดเป็นครั้งแรกนะครับในฤดูกาลนี้ได้นะครับหลังจากที่แพ้แมนซิตี้ไปนะครับก็ชนะทั้งวิลล่าชังเลสเตอร์เอเวอร์ตันบอร์นมัธฟูแล่มแล้วก็คริสตัลพาเลซและล่าสุดครับชนะลีดไป 4-1 นะครับต่อไปนั่นก็คือกาเบรียล เฆซุสนะครับหลังจากที่ก่อนที่เขาจะเจ็บเนี่ยเขายิงไปแล้ว 5 ประตูนะครับแล้วเขาก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาได้ลงมา 2-3 นัดนะครับนะนัดนี้ก็ยิงไปอีก 2 ประตูครับทำให้ตอนนี้ครับกาเบรียล เฆซุสยิงให้กับอาร์เซน่อลไปทั้งหมด 7 ประตูแล้วนะครับนะถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับสำหรับอาร์เซน่อลในฤดูกาลนี้นะและอีกคนต่อไปนะนั่นคือทรอสซาร์นะครับนะหลังจากที่ซื้อตัวจากไบรตันมานะครับนะก็คิดว่าจะช่วยยิงประตูนะครับแต่ไงกลายเป็นจ่ายให้เพื่อนทำประตูไปแล้วทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันนะครับหลังจากที่ลงสนามให้อาร์เซน่อลนะครับนะถือว่าเป็นผลงานที่ดีและการซื้อตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในการซื้อตัวผู้เล่นมาเข้ากับระบบทีมแล้วสามารถช่วยเติมเต็มจังหวะจ่ายจังหวะอะไรได้นะครับทำให้โอเดนการ์ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายให้เพื่อนยิงมากแต่ก็ มีตัวหลอกให้นะครับในการจ่ายแอสซิสต์ถือว่าทรอสซาร์เนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับยอมรับเลยครับซื้อมาได้คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับทรอสซาร์นักเตะคนนี้ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ